สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PSM Channel เนาะ มื้อนี้ลุงพีก็จะมีหยังนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็มาเบิ่งกันเลยเนาะ อันนี้ก็คืออาชีพตีเหล็กพี่น้อง อาชีพตีเหล็กนี่เป็นอาชีพที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลพุ้นละ แต่ก่อนน่ะ ซุมผู้เฒ่าโบราณเฮาก็ใช้แฮงคนเป็นส่วนมากเนาะ ซึ่งปัจจุบันนี้อาชีพนี้นับมื้อจะเลือนหายไปแล้ว จากวิถีชีวิตของชุมชนเฮาเนาะ ตีเหล็กเป็นอาชีพที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณปู่ย่าตายายพุ้นละ จากรุ่นสู่รุ่นเนาะ ช่างเหล็ก ช่างตีเหล็ก อันนี้ก็คือการตีเหล็กตีพร้านี่ล่ะพี่น้อง สมัยก่อนเฮาสิบ่มีเทคโนโลยี บ่มีเครื่องมือที่ทันสมัยคือคุมื้อนี้ แต่ก่อนจะมีทั่ง มีค้อนทั่ง มีคีมคีบเหล็ก แล้วก็ค้อนตีเหล็กเนาะ สำหรับการตะไบ การอันนั้นก็ใช้ตะไบสมัยก่อน ตะไบคม แต่ว่าปัจจุบันนี้เครื่องไม้เครื่องมือเฮามันก็มีมา อาศัยเทคโนโลยีเพิ่มเติมเข้าแหน่ ก็ใช้หินเจียแหละพี่น้อง หลังจากเฮาตีเป็นเล่มมีดแล้ว เฮาก็ใช้หินเจียมาเจียเอา มันจะทำให้การทำงานได้เร็วขึ้น ได้หลายขึ้นนะ ต่อมื้อ นี่ก็คือหลังจากเฮาตีแล้ว เฮาเจียแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เฮาก็สิมาซุบคมพี่น้อง อันนี้ก็คือทั่งที่รองตีเหล็กนั่นละ เอิ้นทั่งนี่ เหล็กที่มาตีเป็นเล่มมีดแล้ว บ่ทันได้เจีย ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังสิซุบเนาะ นี่ก็คือแผนกเจีย หลังจากเจียแล้ว เฮาก็มาซุบเอาคมมีดให้มันคม ให้มันแข็ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยความชำนาญของช่างเป็นพิเศษเนาะ คันซุบบ่เป็นมันก็สิเป้สิบานนั่นซะพี่น้อง นี่แหละคืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งของชุมชนเฮา คือว่าตีเหล็กพี่น้อง อาชีพตีเหล็ก